กฎแห่งกรรมสามเรื่องชุดที่ 686 เรื่องที่หนึ่ง ก่อกรรมต้องชดใช้ เรื่องของกรรมนั้นเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนมาก ยากที่ใครจะตามรู้ตามเห็นได้จึงต้องอาศัยความเป็นพระสัพพัญญูผู้รู้ของพระพุทธเจ้าเท่านั้น กรรมบางอย่างอาจให้ผลทันตาเห็นในชาตินี้แต่ว่ากรรมบางอย่างก็ให้ผลข้ามภพข้ามชาติและก็มิได้ให้ผลเพียงครั้งเดียวแล้วหมดไป แต่จะให้ผลครั้งแล้วครั้งเล่าอาจเป็นร้อยเป็นพันครั้งไปจนกว่าจะหมดกรรมหมดเวรลง เหมือนเราปลูกมะม่วงด้วยผลเพียงลูกเดียวแต่มะม่วงนั้นจะให้ผลเป็นร้อยลูกพันลูกและร้อยครั้งพันครั้งจนกว่ามันจะแก่ตายไป พระพุทธองค์จึงทรงเตือนเราไว้เสมอว่า กรรมชั่วแม้เพียงน้อยก็อย่าได้กระทำเลย เพราะผลของมันจะเผ็ดร้อนรุนแรงตามมาสนองในภายหลังเป็นที่น่าสยดสยองยิ่งนัก เหมือนงูพิษตัวน้อยย่อมกัดให้ถึงตายได้ฉะนั้น บ้านหลังหนึ่งในใจกลางกรุงเทพมหานครเป็นตึกหลังใหญ่ ล้อมรอบด้วยตึกแถว3ชั้นไว้ให้คนเช่าอีกต่างหาก มีห้องแบ่งให้เช่าไม่น้อยกว่า10ห้อง และยังมีที่ดินอีกหลายแห่งแสดงความมั่งคั่งของเจ้าของตึกหลังใหญ่นั้น ทุกเช้าค่ำ จะได้ยินเสียงสวนเสเฮฮาเสียงดนตรีจากเครื่องเล่นจานเสียงราคาแพง มีความสนุกสนานอย่างเต็มที่ นายวิวัฒน์ เจ้าของตึกหลังงามมีความเป็นอยู่อย่างรื่นรม มีความสุขยิ่งนัก จากอาชีพค้าหมูส่งออกนอกประเทศมีกิจการค้าที่เป็นปึกเป็นแผ่นแน่นหนามีรายได้ประจำเดือนละหลายล้านบาท นับว่าเขาเป็นผู้มีโชคมีบุญวาสนาไม่น้อยเลย แต่มีอะไรเล่าที่เที่ยงแท้แน่นอนในโลกนี้ เราหัวเราะกันอย่างเป็นสุขในวันนี้พรุ่งนี้เราอาจต้องร้องไห้ต่อไปเป็นเวลานานก็ได้ใครจะรู้ ชีวิตของนายวิวัฒน์ก็เช่นเดียวกัน เหตุที่รู้เรื่องของเขาดีก็เพราะว่า เมื่อวันเกิดของภรรยา เขาได้จัดงานวันเกิดให้ภรรยาอย่างหรูหราครึกครื้นมาก และได้ซื้อสร้อยเพชรกับแหวนทับทิมล้อมเพชรน้ำงาม ราคาสูงมากๆ สำหรับให้เป็นของขวัญแก่ภรรยา และหลังงานนี้ผ่านไปแล้วอย่างสมเกียรติสมฐานะ เป็นที่กล่าวขวัญกันไปทั่ว พลันก็มีข่าวน่าสลดใจตามมาในระยะเวลาอันใกล้ นั่นก็คือ นายวิวัฒน์ได้ล้มเจ็บลง มีอาการทรุดลงอย่างรวดเร็ว เพียงชั่วเดือนเดียว ร่างกายอันอ้วนท้วนขาวและแข็งแรง สง่าผ่าเผยสมภาคภูมิ ก็ผายผอมลงทันตา เพราะกินไม่ได้ และร้ายยิ่งไปกว่านั้นก็คือ เขาเดินไปไม่ได้เสียแล้ว อาการที่นายวิวัฒน์เป็นนั้นไม่ใช่เป็นอัมพาต ซึ่งคงจะเบาไปไม่สาสมกับกรรมที่ทำไว้ เพราะเขาถึงกับต้องลงคลานและร้องครวญคราง เหมือนเสียงร้องของหมูที่เขาเคยฆ่ามานักต่อนัก เมื่อยังมีฐานะยากจนอยู่นั้น เขาฆ่าหมูขายเป็นประจำ จนกระทั่งไต่เต้าขึ้นมาถึงขั้นเป็นเถ้าแก่ใหญ่ การฆ่าด้วยตนเองก็เพลาลง แต่คำสั่งฆ่ายังมีอยู่เสมอ และดังก้องอยู่ทุกวันมิได้ขาด จนมีฐานะเข้าขั้นมหาเศรษฐีใหญ่คนหนึ่ง มีเมียหลายคน มีตึกสร้างใหม่หลายหลัง และรถเกือบทุกประเภทที่ประดามีในเมืองไทย แล้วเป็นยังไง ท่านที่รัก บัดนี้เขากำลังคลานสี่ขา ร้องครวญครางอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน ไม่ได้กิน ไม่ได้นอน ทรมานอยู่อย่างนั้น จนเข้าเดือนที่สอง ก็ปรากฏว่า ตาเขาบอดไปเสียแล้ว มองไม่เห็นอะไรอีกต่อไป ด้วยเหตุนี้ การคลานของนายวิวัฒน์ก็เพิ่มอันตรายมากขึ้น เพราะเขามองไม่เห็น ลูกเมียจึงต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นอีก ความสุขสนุกสนานในบ้านได้สลายลงสิ้นแล้ว ได้ยินแต่เสียงร้องครวญครางของเขาอยู่ตลอดเวลา แทนเสียงดนตรีที่เคยดังกระหึ่มอยู่ทุกค่ำเช้า และแล้วกรรมก็กระหน่ำซ้ำเติมลงมาอีก ตาที่บอดสนิทไปแล้ว กลับแตก มีเลือดไหลออกมาไม่หยุดทั้งสองข้างอีก ทับถมความทุกข์ทรมานให้เขาอย่างสุดแสนสาหัส มันรวดเร็วอะไรอย่างนั้น ชั่วเวลาเพียง 2-3 เดือน อาการของเขาก็เพียบหนักลงทุกที ด้วยเคราะห์ที่โหมกระหน่ำซ้ำเติมอย่างไม่หยุดยั้ง อนิจจัง หมอเทวดาที่ไหนก็ช่วยไม่ได้ โรคของกรรมไม่มีทางจะรักษาให้หายได้ นี่แหละท่านเอ๋ย เมื่อกรรมยังมาไม่ถึง คนเราก็มักจะหลงระเริงใจว่า กรรมนี้ไม่มีผล แต่เมื่อกรรมมาถึงก็ได้แต่ร่ำร้องครวญครางขอให้เทวดาฟ้าดินช่วยเหลือใครเลยจะช่วยใครได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ กรรมจึงเป็นสิ่งที่ต้องได้รับทุกตัวตน ใครทำกรรมอันใดไว้ก็ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น เราปลูกมะม่วงจะให้กลายเป็นมะละกอไปได้อย่างไร พระพุทธองค์ทรงห่วงใยและมีพระเมตตาปราณีต่อสัตว์โลกยิ่งนัก แม้ตรัสรู้แล้วแทนที่พระองค์จะทรงได้เสวยสุขอยู่ในวิมุตติสุขเป็นเวลานาน แต่กลับไม่ได้ทรงคำนึงถึงพระองค์เลยและทั้งที่ทรงเป็นโอรสกษัตริย์แต่ก็ทรงดำเนินด้วยพระบาทเสด็จไปทั่วชมพูทวีปเพื่อตรัสสอนธรรมอันเป็นหลักของความจริงของธรรมชาติ ทรงพร่ำสอนชี้แจงแนะนำ โดยมุ่งประโยชน์แก่มนุษยชาติเป็นสำคัญมิได้ทรงหวังประโยชน์พระองค์เองเลยไม่เคยทรงหวังแม้แต่เพียงคำว่าขอบคุณ ได้ทรงเสียสละมาแล้วทุกสิ่งตลอดพระชนชีพของพระองค์ ก็เพื่อประโยชน์และความสุขแก่มหาชนชาวโลกเท่านั้น ทรงหวังจะให้มนุษย์พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงและถึงที่สุดอย่างแท้จริงเช่นพระองค์ แต่จะมีสักกี่คนที่จะดำเนินตามรอยพระยุคลบาทของพระพุทธองค์ โลกนี้ มืดยิ่งนักด้วยอวิชชาคือความไม่รู้ และเพราะไม่รู้เพราะโง่เขลา มนุษย์หลงทำบาปทำกรรมอยู่ทุกวันเพราะไม่ยอมฉลาดไม่คบหากับบัณฑิตคือผู้รู้มีการฝึกฝนอบรมจิตให้สูงขึ้น มีจิตมีคุณภาพดีขึ้น มีพลังที่จะต้านทานต่ออำนาจฝ่ายต่ำ ทวนกระแสความอยากกันเสียบ้าง ชีวิตเราก็จะสบายและก็เป็นสุขในทุกสถานที่ที่ไปเกิด ถ้าเราปล่อยใจไปตามกระแสความอยากตกเป็นทาสแก่ความโลภตายไปสู่อบายภูมิแล้ว ก็ยากที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีก จิตที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกจิตนี้ถ้าไม่ได้รับการพัฒนาไม่ได้รับการฝึกฝนอบรมจิตแล้ว กี่ชาติกี่ชาติก็จะอยู่ในระดับนี้ไม่รู้อยู่อย่างนี้มืดมนหลงไหลงมงายอยู่อย่างนี้ ยากที่จะมาเกิดเป็นคนได้ เรามีโอกาสเพียงชาติเดียวเท่านั้น สิ้นชาตินี้แล้วก็หมดโอกาส จงรีบขวนขวายเร่งสร้างแต่คุณงามความดีเถิด กรรมชั่วใดๆอย่าได้เอาเข้ามาพัวพันในตัวเลย มันจะเหมือนกับแหพันลิง ที่สุดก็ไม่รอดจมอยู่ในอบายไปชั่วกับชั่วกัน เรื่องที่สอง กรรมที่ล่วงต่อสงฆ์ มนุษย์เรานี้ก็แปลก มีจิตคิดอกุศลไปได้ทุกเรื่องกับทุกคนไม่มียกเว้น แม้จะรู้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นบาปก็ไม่ได้คิดคำนึงถึง และไม่ได้คิดจะปิดบังไม่ให้ใครเขารู้แต่อย่างใด บางครั้งผู้นั้นก็รู้แต่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ และไม่คิดจะตอบโต้ นั่นก็คือพระสงฆ์ สังคมบางทีทำให้พระอยู่ยากวางตัวยากและก็นิ่งเฉยยาก โดยเฉพาะพระที่มีชื่อเสียงและมีตำแหน่ง พลอยทำให้วัดและพระสงฆ์รูปอื่นถูกมองในแง่ไม่ดีไปด้วย ทั้งที่คนภายนอกเป็นผู้นำไปยัดเยียดให้แท้ๆ ในเรื่องนี้มีหลวงพี่รูปหนึ่งมาพัฒนาวัดที่เกือบจะร้างไปแล้ว ให้คืนกลับมาเป็นที่เคารพศรัทธาของญาติโยมดังเดิม แต่สิ่งดีที่ท่านนำมาให้นั้น มันมีผลมากยิ่งกว่าความศรัทธาของคนบางคน มากจนกลายเป็นความมัวเมาลุ่มหลงในตัวบุคคล อย่างเช่น หญิงม่ายคนหนึ่ง ถึงกับเอาลูกหลาน พร้อมกับซาลาเปาของโปรดของหลวงพี่ไปถวายพระภิกษุสงฆ์ในวัดทุกเช้า แล้วก็เจาะจงถวายให้แก่หลวงพี่รูปนั้นเท่านั้น ทำเป็นกิจวัตรนานวันเข้า พระท่านก็รู้สึกผิดสังเกต ถึงกับเอ่ยปากปฏิเสธไม่รับศรัทธา ด้วยการบอกว่าไม่ชอบซาลาเปา และด้วยคำพูดนั้นทำให้หลวงพี่ต้องรักษาสัตย์เลิกฉันซาลาเปาไปตลอดชีวิต ทั้งที่วิสัยใจจริงท่านชอบมาก ท่านทำอย่างนั้นแม้จะล่อแหลมต่อการละเมิดศีลข้อมุสา แต่ก็ได้ผล เพราะเช้าวันต่อมาไม่มีใครนำซาลาเปามาถวายพระที่วัดเลย เข้าใจว่าตัวคงจะรู้ตัว เพราะนับแต่วันนั้นมาทั้งซาลาเปาและหญิงม่ายก็หายหน้าไป หมดจากรายนี้ก็มีรายอื่นเข้ามาแทน ที่สำคัญก็เป็นผู้หญิงสูงวัยทั้งนั้น พากันแข่งแต่งเนื้อแต่งตัว ประดิษฐ์ประดอยด้วยดอกไม้เครื่องหอมจนฟุ้ง มาประชันขันแข่งให้พระดู ด้วยคิดเอาว่า คนแก่มีอายุเข้าหาพระหาเจ้าไม่น่าเกลียด ชาวบ้านเขาก็ไม่คิดอะไรหรอก แต่ทว่าเมื่อเข้าวัดไปหาพระทุกเย็นจนบ่อยเข้า ก็เป็นเหตุให้เกิดข้อขุ่นเคืองไม่ชอบใจแก่สามีของคุณเธอ พานไม่ชอบพระ ยามเช้าพระเดินบิณฑบาตมาถึงหน้าบ้าน ก็ไม่ยอมเรียกภรรยาให้มาใส่บาตรเหมือนอย่างเคย ที่เคยร้องเรียกทุกเช้าว่าพระมาแล้วก็นิ่งเฉยเสีย ทำหูไปนาทำตาไปไร่ ยามที่ภรรยาจัดปิ่นโตจะไปถวายพระที่วัด ก็พูดประชดประชันทำนองว่า คนอยู่บ้านไม่ได้กิน เอาไปให้ใครก็ไม่รู้ที่ไม่ได้ทำมาหากิน ทำเอาภรรยาต้องงดการไปวัดในวันธรรมดา จะไปก็แค่วันสำคัญสำคัญ แต่ก็ยังพยายามตักบาตรหน้าบ้านทุกเช้าเป็นปกติทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ภรรยาไม่ว่างจึงได้ไหว้วานให้สามีเป็นผู้เอาข้าวปลาอาหารไปใส่บาตรแทน ทว่าสามีไม่ได้นำข้าวปลาอาหารที่ภรรยาจัดให้ไปใส่บาตร กลับนำเอาก้อนกรวดก้อนทรายไปโรยโปรยปลายลงไปในข้าวที่อยู่ก้นบาตรแทน ซึ่งพระท่านก็เห็น แต่ก็ต้องเปิดฝาบาตรรับ ปิดฝาบาตรให้ศีลให้พรตามปกติ แล้วก็ออกเดินกลับวัด ทำได้อย่างนั้นก็ทำให้เกิดการกระหยิ่มยิ้มย่อง เพราะนึกว่าภรรยาต้องไม่รู้ เพราะไม่มีชาวบ้านคนใดมารู้มาเห็น ส่วนพระท่านคงไม่กล้าไปบอกแน่นอน ซึ่งก็จริงอย่างที่คิด ไม่มีชาวบ้านคนใดมารู้มาเห็นในพฤติกรรมนั้นจริงๆ แต่พระเณรท่านรู้กันทั้งวัด แม้พระหลวงพี่ท่านจะไม่พูด แต่ก็ห้ามปากพระปากเณรไม่ได้ทั้งหมดทุกรูป ความจึงแตกชาวบ้านรู้กันไปทั่ว ทำให้ภรรยาเกิดความอับอาย ไม่กล้าเข้าวัดอีกต่อไปสมใจนึก ภรรยาไม่ไปไหนไม่สิ้นเปลือง พระไม่มาให้เห็นแถวหน้าบ้านเหมือนทุกๆเช้า ก็ไม่เห็นว่าจะเดือดร้อนอะไร นั่นเป็นความคิดของสามี แต่ไม่มีอะไรหรอกที่ทำไปแล้วไม่มีผลตอบสนอง วันคืนผ่านไปเพียงไม่นาน ตัวสามีก็เริ่มเป็นโรคเบื่ออาหาร รับประทานข้าวไม่ลง ถึงทานได้ก็เพียงเล็กน้อยไม่อิ่มท้อง แต่ท้องทั้งกลมทั้งอืดทุกวัน ทำให้ทุกข์ทรมานมาก รักษายังไงก็ไม่หาย มีวิธีเดียวที่ทำให้พอทุเลาลงไปบ้าง และเขาก็ชอบทำอยู่บ่อยๆ นั่นคือ นอนแล้วใช้ด้ามพร้าทิ่มไปตามท้อง แต่เขาอายุยืนจะต้องใช้ด้ามพร้าทิ่มท้องไปตลอดอายุอย่างนั้นหรือ นี่คือกรรมที่ล่วงเกินพระสงฆ์ที่คิดดีปฏิบัติดี หลวงพี่รูปนั้นก็ถามไถ่อยู่เสมอว่า ตาคนนั้นดีขึ้นแล้วหรือยัง เป็นอย่างไรบ้างไปไหนมาไหนก็พยายามหายาไทยมาฝาก แต่เขาก็มากด้วยทิฏฐิ ไม่ยอมรับความปรารถนาดีไม่ยอมรับฝากและไม่ทานยาจึงต้องทุกข์ทนทรมานนอนเอาด้ามพร้าทิ่มท้องทั้งกลางวันกลางคืน ส่วนภรรยาก็เป็นโรคตามัวหัวสั่น เพราะเขาชอบติติงพระรูปนั้นรูปนี้ตลอด ว่าให้ท่านว่าไม่สำรวมบ้างไม่น่าศรัทธาบ้าง ไม่มีความรู้ด้านพระบ้าง ใช้พระใช้เณรให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ยังกับสั่งคนรับใช้ในบ้าน จะว่าจะชอบก็เฉพาะคนที่ตัวเองชอบคนใดก็คนนั้นปัดกวาดให้เฉพาะที่ คราวใดที่หลวงพี่เดินผ่านไปนั่งมุมอื่นก็จะเมินอย่างไม่พอใจถึงกับไม่ฟังธรรมและลุกหนีไปเอาดื้อๆฝ่ายชาวบ้านคนอื่นๆก็ใช่หยอกพากันปฏิบัติต่อพระสงฆ์องค์เณรอย่างนั้นตามๆกัน ทำกันจนเวลาพระท่านขึ้นเทศแทบจะไม่อยากจะลืมตาขึ้นมองหน้าโยมคนใด ในที่สุดพระท่านก็ต้องยอมแพ้ไม่สามารถอยู่ฉลองศรัทธาญาติโยมต่อไปได้ ต่างค่อยพากันแยกย้ายไปอยู่วัดอื่นทิ้งไว้แต่พระผู้เฒ่าชราที่ไม่มีเรี่ยวแรงจะไปแสวงหาที่อยู่ใหม่และยังต้องการคนในย่านนี้อุปถัมภ์จริงๆแต่ก็ไม่มีใครจะมาให้ความอุปถัมภ์เลย ที่สุดท่านก็ต้องหอบสังขารไปหาที่อยู่ใหม่ พระเณรย้ายวัดญาติโยมก็ห่างหายและห่างเหินจากวัด ผลร้ายเกิดที่ใคร วัดคงร้างดังเดิม ชีวิตบ้านป่าตอนที่ 4อรุณเริ่มเบิกฟ้า ไอเย็นจากหมอกยังแผ่โอบอาบไปทั่วทั้งบริเวณป่ากว้าง น้ำค้างพรมพราวอยู่ตามแมกไม้ใบหญ้าโดยทั่วไป นกป่าเริงร้องรับยามเช้าอันสดชื่นเสียงเซ็งแซ่มาจากทุกทิศทาง แม่อุ้มน้องคนเล็กของกลายไว้บนตัก สายตาที่แม่มองน้องนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความหวงและการปกป้อง น้องคาบดูดนมแม่หลับตาพริ้มอย่างเป็นสุข พ่อเตรียมของลงย่ามเสียงกุกกักอันมีดินปืนกล่องแก๊ปห่อยาสูบมีดพก เร็วหน่อยสิกลายเดี๋ยวจะสาย พ่อร้องเตือนกลาย ซึ่งอืดอาดนั่งลูบหัวสุนัขตัวแข็งแรงประเปียวอยู่ที่ชานเรือน พาไอ้แดงไปด้วยไหมพ่อ ไอ้แดงก็คือหมาล่าเนื้อตัวโปรดที่ช่วยพ่อล่าสัตว์มามากต่อมาก ไม่ต้อง เดี๋ยวมันจะกัดลูกชะนีตายเสียเท่านั้นเอง พ่อพยายามมา 3-4 วันแล้วที่จะล่าลูกชะนีเอาให้ได้หลังจากที่มีผู้สั่งซื้อ เขาให้60 บาท แม่บอกอย่างตื่นเต้นในราคาที่ผู้ซื้อเสนอให้มานั้น เขาจะเอาไปเลี้ยง พ่อยิ้มอย่างพอใจและกระตือรือร้นที่จะจับเอาลูกชะนีเพื่อแลกกับเงินจำนวนนั้น กลายเคยเห็นการเลี้ยงชะนีจากบ้านใครไม่รู้จักมาแล้ว คราวติดตามพ่อเข้าเมืองไปหาซื้อของใช้ที่จำเป็นเมื่อเดือนก่อน ที่บ้านหลังใหญ่หลังนั้น ตรงสนามหญ้ามุมหนึ่ง กลายได้เห็นชะนีถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนเล็กๆเอาไว้ มีราวให้ชะนีห้อยโหนตัวไปมาได้ แต่ก็อยู่ในบริเวณที่จำกัด ชะนีไม่มีโอกาสจะโหนตัวไปเที่ยวในพงไพรเป็นฝูงๆดังชะนีที่ส่งเสียงร้องร่าเริงอยู่ใกล้ๆกลายได้เลย ก็เหมือนกับนกที่ถูกขังเดียวดายอยู่ในกรงอันคับแคบ แม้มีอาหารการกินสมบูรณ์แต่ก็ขาดเสรีภาพที่จะท่องไปในป่า เพื่อเริงร่ากับคู่และก็สุขสมชื่นชมธรรมชาติ อันสดชื่นรายรอบตัว ชีวิตสัตว์ซึ่งถูกกักขังจึงต้องขาดความสุขส่วนนั้นไปอย่างน่าสงสาร แต่มนุษย์เราอีกมากคนก็ยังยินดี ที่จะขังเดี่ยวสัตว์ไว้ดูเล่นเพื่อพักผ่อนและก็สุขใจอยู่บนความทุกข์ทรมานของสัตว์ร่วมโลกน่ารักเหล่านั้น สัตว์ป่าค่อยๆหมดจากป่าอันร่มรื่นไปตัวแล้วตัวเล่าแม้จะพยายามหลบหลีกรักษาชีวิตแต่ก็ไม่อาจรอดพ้นจากการตามล่าตามเข่นฆ่าของมนุษย์ซึ่งฉลาดกว่าไปได้ เมื่อ2 วันก่อนพ่อเคยชวนกลายคอยดักดูชะนีตั้งแต่เช้าตรู่ ชะนีแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งพาลูกหากินอยู่ในบริเวณป่าสูงไม่ไกลจากขนำของกลายมากนัก พ่อคอยจ้องดูอยู่อย่างจดจ่อหวังจะคอยจังหวะที่แม่ชะนีวางลูกให้ไต่ตามกิ่งไม้เมื่อไรพ่อจะได้ส่งเสียงให้แม่ชะนีตกใจและก็ทิ้งลูกหนีไป แล้วพ่อจะได้ปีนต้นไม้ไปจับลูกชะนีเอาได้แต่เป็นวิธีซึ่งไม่ค่อยได้ผลนานๆครั้งกว่าจะมีแม่ชะนีเผลอให้พรานป่าจับลูกชะนีเอาไปโดยวิธีนี้ ลูกชะนีจะกอดแน่นอยู่กับอกแม่เสมอ แม้บางครั้งแม่ชะนีจะวางลูกลงให้นั่งบนกิ่งไม้ หากเกิดตกใจอะไรขึ้นมา แม่ชะนีก็ไม่ยอมทิ้งลูกง่ายๆ สัตว์ก็คงรักลูกมากมายดังที่คนรักลูกของตนยิ่งกว่าชีวิตนั้นหรอกกระมัง กลายอดคิดสงสารสัตว์ป่าที่โดนรังแกจากมนุษย์ไม่ได้ กลายจึงไม่ค่อยเต็มใจนักที่จะต้องติดตามพ่อไปล่าชะนีอีกในวันนี้ กลายเดินตามหลังพ่ออย่างระมัดระวัง แต่มิวายที่เผลอเหยียบลงไปบนก้อนหินชุ่มน้ำค้าง เสียหลักล้มถึง 2-3 ครั้ง พ่อหยุดฟังเสียงชะนีที่ส่งเสียงร้องดังสนั่น พอตัวหนึ่งส่งเสียงร้องขึ้นตัวอื่นๆก็ร้องรับกันเป็นทอดๆเป็นเสียงดนตรีประโลมป่ามิให้เงียบเหงา สักครู่หนึ่งก็เดินพ้นป่าไผ่เชิงเขาขึ้นถึงยอดเขาเตี้ยๆที่มีต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นอยู่โดยทั่วไป ซึ่งชะนีส่งเสียงกู่เรียกคู่อยู่หลายตัวบนนั้น กลายจับตาสังเกตการเคลื่อนไหวของชะนีตัวหนึ่ง มือมันยาวและก็แข็งแรงจับกิ่งไม้ได้อย่างว่องไวและก็มั่นคง ชะนีจึงสามารถห้อยโหนโยนตัวไปได้อย่างประเปรียวและก็รวดเร็ว ฝูงชะนียังอยู่ห่างจากที่กลายและพ่อยืนอยู่อีกมาก คอยดักมันตรงนี้แหละ พ่อเอ่ยบอกกลาย ความจัดเจนป่าของพ่อพอคาดคะเนได้ว่าชะนีจะต้องผ่านมาทางที่พ่อกับกลายซุ่มอยู่อย่างแน่นอน พ่อมองการโยนตัวของชะนีอยู่ทุกระยะและอย่างใจจดใจจ่อ พ่อดึงแขนกลายบอกให้นั่งลงบนรากไม้ใหญ่ ต่างก็เงียบอยู่อย่างอดทน คอยว่าจะมีแม่ชะนีโชคร้ายผ่านมาได้ยิงเอาได้ ยุงตอมวีวีอยู่ข้างใบหูแล้วก็รุมกัดกลายจนต้องเอามือปัดวีอยู่บ่อยๆเป็นที่น่ารำคาญ ทนซุ่มคอยอยู่จนรู้สึกเบื่อและ จวบตะวันสาย มีชะนีพลัดฝูงโหนตัวเข้ามาในระยะใกล้ตัวหนึ่ง มันหยุดดื่มน้ำที่ขังอยู่ในโพรงไม้โดยใช้มือจุ่มลงไปในน้ำแล้วเลียน้ำซึ่งติดอยู่บนมือขึ้นมา ทำอยู่อย่างนั้นหลายครั้งก่อนจะผ่านไป ชะนีนับเป็นสัตว์ป่าน่ารักน่าเอ็นดูไม่เคยเบียดเบียนคน อาหารก็เป็นเพียงผลไม้ป่ายอดไม้ป่าและก็แมลงบางชนิดเท่านั้น พ่อถอนหายใจยาวอย่างสิ้นหวังก่อนว่า อาจไม่มีแม่ชะนีลูกอ่อนก็เป็นได้ กลับกันเถอะกลายคงหิวข้าวและกระมัง ประโยคหลังพ่อแสดงความห่วงอาทรต่อกลาย ในตอนเดินกลับ กลายรู้สึกอ่อนเพลียเพราะความหิวและความเหนื่อย กลายเก็บผลมะพร้าวนกคุ้มที่ขึ้นอยู่ตามทางผ่านกินไปพลางรสออกหวานชุ่มติดคอ แต่พอเดินลงจากเขามาได้หน่อยหนึ่งพ่อก็หยุดฝีเท้ากึกชี้มือให้กลายดูชะนี 3-4 ตัวบนต้นยางใหญ่ไม่ไกลจากที่กลายยืนอยู่มากนัก ยืนคอยพ่ออยู่ตรงนี้แหละพ่อจะอ้อมไปดักหน้ามันคงได้ยิงแน่ กล่าวจบพ่อก็ย่องเดินไปอย่างเงียบกริบด้วยความช่ำชองของชีวิตพราน พ่อเงียบหายไปครู่ใหญ่ กลายจับตาดูแม่ชะนีตัวที่มีลูกเล็กๆขนสีขาวกอดอยู่ที่ท้องของแม่ไว้แน่น แม่ชะนีโยนตัวต่อไปยังต้นเหรียงและขึ้นไปนั่งอยู่บนกิ่งเหรียงกิ่งหนึ่งเป็นเวลานาน แต่แม่ชะนีก็ไม่ปล่อยให้ลูกออกจากอก ไม่ช้าพ่อก็ลั่นไกปืน เสียงดังเปรี้ยง เสียงปืนสนั่นก้องไพรไปไกลแม่ชะนีสะดุ้งเฮือก มันโดนปืนอย่างแน่นอน มันนั่งโงนเงนอยู่ เอามือไปเช็ดเลือดขึ้นดูและพยายามผลักลูกออกจากอกแต่ไม่สำเร็จ ชั่วอึดใจเดียวแม่ชะนีก็หัวทิ่มตกลงมาจากต้นเหรียง กลายวิ่งบุกป่าสวบๆไปดูพ่อถือชะนีอยู่ก่อนแล้วแม่ชะนีตายสนิท ลูกชะนีถูกกระสุนเพียงได้รับบาดเจ็บที่ใต้ไหล่ซ้าย ลูกชะนีกระพริบตาที บางครั้งมันมองกลายเหมือนจะวิงวอนให้ช่วยเหลือ กลายอุ้มลูกชะนีเดินกลับจนถึงขนำ เลือดจากบาดแผลถูกปืนยังไหลออกมาอีก ลูกชะนีส่งเสียงครางแผ่วๆอย่างเจ็บปวด และในไม่นานนักลูกชะนีก็ค่อยๆเงียบเสียงและขาดใจตายขณะที่กลายกำลังอุ้มมันอยู่ด้วยความเวทนา กลายวางมันลงอย่างช้าๆด้วยความสลดใจเป็นอย่างมาก ยิ่งเมื่อกลายได้เห็นน้องอาลูกและแม่ชะนียิ่งขึ้นเป็นอีกทับทวี หากไม่เพราะความโหดร้ายของพ่อ ลูกชะนีคงมีโอกาสได้กอดอกแม่ชะนีอยู่อย่างอบอุ่นและเป็นสุขอีกนานวัน อีกเมื่อไรกันหนอ มนุษย์เราจะเลิกตามล่าสัตว์โลกซึ่งน่าสงสารเหล่านี้เสียที กลายคิดและก็นั่งมองดูซากลูกชะนีอยู่เงียบๆ โปรดติดตามกฎแห่งกรรมสามเรื่องชุดที่ 687 ในคลิปต่อไป